อือหือไม่เป็นอะไรเลย ฮัลโหลฮัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่คือเกม จี ที เอ ห้า นะครับ ก็ตามที่น้องๆ request เข้ามานะครับพี่แต่ง UFO คือพี่ลองมาแล้วครับ แต่งไม่ได้วะ พยายามลง mod ลงอะไรหลายวิธีแล้ว ไม่ได้จริงๆครับผม ก็วันนี้เราก็ ไม่แต่งแล้วกันนะครับ แต่เป็นการเอา UFO มาถล่มเมืองนะครับ ตอนนี้เราก็เป็น ชายผู้เดียวดายใน UFO นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกดมุมมองอันนี้ได้ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยมี first person ด้วยว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง อ้าว เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเขื่อนนะครับ อันนี้ก็คือเขื่อน ซึ่งมีน้ำอยู่แค่นี้แหละ UFO จมน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เครื่องบิน เครื่องบิน อ่าฮ่าฮ่า เครื่องบินใช่ไหม เราจะยิงเครื่องบินให้มันร่วงไปเลยครับ ปัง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  โอ้ยยิงไม่ถึงมันต้องไปใกล้กว่านี้ โดน โดน เรียบร้อย ต้องมีร่วงกันบ้างอ่ะ นี่ นี่เออเอา เอาให้มันระเบิดกลางอากาศเลย <laughs> แต่นี่ก็คือ UFO ของเรานะครับ เดี๋ยวเราเพิ่ม เพิ่มดาวดีกว่าปะ มา เอาตำรวจมาเยอะ มาเลย เครื่องบงเครื่องบินมาให้หมดครับ วันนี้เราจะมาถล่มเมือง ฮ่าฮ่าฮ่า มา รถ ไอ้พวกรถพวกนี้นี่ต้องทำลายทิ้งให้หมด ยิงมัน ฮ่าฮ่าถล่มถล่ม โอ้สุดยอดครับ เป็นอะไรที่โคตรขี้โกงเลยอะ มันต้องไปถนนพวกไฮเวย์มั้ง แต่ทำไมตรงนี้รถมันน้อยจังวะ ดูด อ๋อ กดดูดกดอะไรวะ F ป่ะวะ เดี๋ยวนะผมลองดูก่อน กด กดอะไรวะ กด F <laughs> ข้าจะดูดพวกเจ้า ดูดมันขึ้นมา <laughs> โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังดูดรถ อือหือ เฮ้ย คอปเตอร์ คอปเตอร์ เฮ้ย ทำไมยิงไม่โดนวะ ปืน ปืน ยู เอฟ โอ ต้องยิงไกลๆเหรอวะ เออ ต้องยิงไกลๆวะท่านผู้ชม ยิงใกล้ๆแม่งไม่โดน โคตรกากเลย เออ เดี๋ยว เออ กดอันนี้ออกไปก่อน ไหนว่ายิง ยิงกูอยู่ไหนวะ นี่ถล่มมัน อ่าฮ่าฮ่า ไหนหมด ถล่มไม่หมดเลย โห อย่างนี้มันต้องไปกองทัพครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ ต้องไปค่ายทหาร นี่ค่ายทหารไปทางนู้น นี่โอ้โห คนนี้นี่แบบสุดๆครับ เอาเฮ้ยผมบินผิดทางเหรอวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ บินไปทางนี้ครับ บินไปเรื่อยๆ โห รู้สึกว่าไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ยู เอฟ โอ เราบินเร็วมากครับผม นี่ยิงมันผมดูคลิปอยู่คลิปนึงอ่ะ เออ รู้สึกว่าเขาจะพาไปหมู่บ้าน หมู่บ้านเหมือนเป็นหมู่บ้านที่แบบว่ามีอาวุธครบมือครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน นี่ระเบิด ระเบิดเลย ถล่ม ของเอเลี่ยนบุกโลกแล้วเว้ย ฮ่าฮ่า เอเลี่ยนบุกโลกครับ เอเลี่ยนบุกโลก มาเลย เอารถถังมาทั้งกองทัพก็ไม่ไม่พอครับ นี่ มาเลยจ้า อยู่ไหน อยู่ไหนอีก โอ้ อันนี้แบบ ถ้าลงแบบราบไปหน้ากองเลยนะครับ รถถังเหรอ นี่ เจอยิงรัวๆครับ ในเครื่องบิน ฮ่าฮ่า เฮ้ยมันไม่ร่วงว่ะ นี่ เครื่องบินอะไรจอดอยู่นี่เก็บเก็บให้เรียบครับ ไหนอีก อ่ายิงมัน เครื่องบินข้างในนั้นก็ระเบิดมันหมดเดี๋ยวมันบินหนี โอ้โห ยิงครับถล่มถล่มอย่างเดียว โอ้โหสุดยอด ฮ่าฮ่า โคตรแนวเลยวะ นี่รถทงรถถังเหรอ เดี๋ยวผมจะหาก่อน หารถถังสักคันก่อนเดี๋ยวจะดูดมันขึ้นมา เอารถรถคันนี้ก็ได้ ปึ๊บฮ่าฮ่า เฮ้ยเครื่องบิน ดูดมันขึ้นมาด้วยนี่ นี่เป็นไงล่ะ ดูดเครื่องบินขึ้นมาครับ ไอ้รถคันนั้นใช่ไหมดูดขึ้นมาเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน พังครับ เละเลยทีเดียว อยู่ไหนอีก ดูดมันขึ้นมานั่นแหละ โอ้ยเครื่องบินมันเกิดใหม่เรื่อยเลยว่ะ ยิงยิง นี่เรามาถล่มครับ เครื่องบินร้อยลำก็ทำอะไรไม่ได้อะ คือมันโคตรขี้โกงเลยนะ นี่ถล่มถล่มให้หมด ถล่มให้หมด อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมเรียบร้อย นี่ตรงนี้ก็ยิงมัน โอ้โห หอคงหอคอยทลายให้หมดครับ โอเคต่อไปเราก็จะไปหมู่บ้าน หมู่บ้านคอมมิวนิสต์หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ไง เดี๋ยวจะพูดผิด มันจะเป็นหมู่บ้านที่มีอาวุธครบมือเลยครับ ผมรู้แค่ว่ามันอยู่บนเขานะแล้วน่าน่าน่าจะตรงนี้แหละ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เขาว่าเป็นหมู่บ้านปูนครบมือเลย เดี๋ยวเราจะลงจาก ยู เอฟ โอ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้น ยู เอฟ โอ ทีหลัง เราจะไปดูหมู่บ้านนี้ซิว่ามันโหดอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า เอาปืนอะไรไปดีวะ เอาลูกซองแล้วกัน นี่ลูกซองออโต้ เดี๋ยวค่อยมาขึ้น ยู เอฟ โอ ทีหลังครับ นี่ไง นี่ เราเปิดก่อนได้เปรียบ แต่เรา แต่เราเข้าไปไม่ได้ โอ้ยทางตำรวจทางอะไรยิงกูใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวขอเอาตำรวจออกไปก่อนมา ครับ อืม เดี๋ยวต้อง never ด้วย โอเค ไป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 กลับบ้านไป เดี๋ยวเราจะไปบุก หมู่บ้านนี้กันครับ นี่ มันจะทำรั้วทำไมวะ รู้สึกว่าจะไม่มีคนอยู่เลยนะครับ มีแค่ยามเฝ้าประตู จริงๆผมดูแล้วมันมีคนเยอะกว่านี้นี่หว่า หรือว่าต้องเปลี่ยนเวลาวะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ กลางคืนละ เฮ้ย ออกมากันสิวะ นานๆจะมาหาทีหนึ่ง โอ้โห ยู เอฟ โอ เราเด่นมากครับ มีลำแสงด้วย อ่ะ จนเช้าแล้วก็ยังไม่ออกมากัน ก็เอาเป็นว่า แค่นี้แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น หมู่บ้านที่แบบมีอาวุธครบมือนะ ที่ผมดูในคลิปอะ แต่ตอนนี้มันทำไมไม่มีก็ไม่รู้ สงสัยมันกลัว ยู เอฟ โอ อ่ะ น่า น่าจะเกี่ยวกันนะครับ น่าจะกลัว ยู เอฟ โอ แล้วก็ไม่กล้าออกมากันนะ เพราะว่า ยู เอฟ โอ เนี่ย เป็น อาวุธทำลายล้างที่สุดยอดมาก เอา <laughs> เราจะกระโดดไปชนทำไมเนี่ย เดี๋ยวปีน ขึ้นตรงนี้ฮึบ นั่นแหละ แล้วก็ลงตรงนี้ ขึ้น ยู เอฟ โอ พอดี ต้องเดินไปอีกหน่อย โอเค ไว้แล้วก่อนจะไปก็ถล่มครับ ว้า ถล่มถล่ม นี่ถล่ม ถล่มแต่มันไม่พัง <laughs> โอเค แค้นฝังหุ่นสถานที่ต่อไปครับ นั่นก็คือ นี่ลงไม้ จริงๆลงไม้ไม่เท่าไหร่ ที่ที่ผมจะไปอีกที่หนึ่งก็คือ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีอะไรติดมาด้วย เออจริงนะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรติดมาด้วยไม่รู้ สถานที่ต่อไปครับ สถานีรถไฟ เราจะไปทำลายรถไฟกัน ดูซิว่า ยู เอฟ โอ ปะทะรถไฟอะไรจะ แข็งแกร่งกว่ากัน นี่ เราจอมทำลายล้างครับ เฮ้ย มีจุดแดงๆ จุดแดงๆนั่นคือศัตรูเรา อยู่ไหนวะมองไม่เห็น นั่นไง ไหนวะ มาทำไม มาทำไม นี่ไง ปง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 เรียบร้อย อันดับต่อไปคือรถไฟครับผม อ่ะ เราจะมาดูกันซิว่า รถไฟจะ เจ๊งบงหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังตามหารถไฟนะครับ ซึ่ง วันนี้กูจะเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อนแล้วกัน เพลงอะไรดี ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ ตอนนี้เรากำลังตามหารถไฟนะครับ ซึ่งรถไฟอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าจะไม่มีวี่แววเลยครับ เฮ้ย รถไฟ รถไฟอยู่ไหน โอ้โห จนเข้ามาในเมืองแล้วอะ นี่ไงรถไฟ ฮ่า โจทย์เก่า กด F ไว้รอเลยครับ ดูซิว่ามันจะดูดรถไฟขึ้นมาไหม เฮ้ย ทำไมไม่ดูดรถไฟขึ้นมาวะ อืม เสียเซลล์เลย มารถไฟ อ้อยยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน อือหือ ไม่มีคำว่าพังทลายครับ <laughs> ยู เอฟ โอ ปะทะรถไฟ อืม ไม่เป็นไรเลยอะ โอ้โห จริงดิ คือมันไม่เป็นอะไรเลยอะ โอ้โห เออ กูยอมมึงละ <laughs> โอ้โห มันไม่เป็นอะไรเลยครับ ยอมยอม มันเป็นวัตถุ ที่ แข็งแกร่งจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะไปหาญาติพี่น้องเราก่อน ไป เดี๋ยวเราไปหาญาติพี่น้องเราก่อนครับ อยู่ทางนู้นนะครับ ผมก็จำไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ นี่ไง ใช่ไหม อันนี้มันเหมือง ไม่ใช่ ต้องอยู่ทางนู้น นี่ตรงนี้ อ่า เราจะบินขึ้นไปครับ แล้วเราจะเจอพี่น้องเราพอดี แต่มันจะเจอยากหน่อยวะ ต้องบินสูงแค่ไหนวะเนี่ย นี่ไงญาติพี่น้องเรา เฮ้ย บังอาจ ถล่มแม่งเลย บังอาจไปยิงกูเหรอ ฮะ ฮะ มึงรู้ไหมกูลูกใครเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไม่เป็นอะไรครับ สงสัยมันจะเปิดเกาะเหมือนเรานะครับ มาสิ มา เออ นี่เอา ยิง เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ครับหาย ดูดขึ้นมาก็ไม่ได้ อืม ยิง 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 ยิงมันถล่ม ถล่ม โอ้โห ไม่เป็นอะไรครับ อืม ไม่เป็นอะไรเลย อืม อะไรจะเก่งขนาดนั้น โอ้โห เป็นอะไรบ้างเค โอ้ สุดยอดเลยครับ มันไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห ยอมเลยแบบนี้ โอ้ มึงหมุนได้แค่นั้นเหรอ นี่ยิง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  โอ้ มันไม่เป็นอะไรจริงๆครับ โอ้ ยอมเลย ยอมเลย ทำหาอะไรไม่ได้เลย โอเคครับ <laughs> เราทำอะไรญาติพี่น้องเราไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อันดับต่อไปครับ เราก็ต้องไป ลุยน้ำกันหน่อยว่ามันจะลุยได้ไหมนะครับ หลายคนบอกว่าพี่ ยู เอฟ โอ มันมีไว้บินนะเบ้ เฮ้ย ยู เอฟ โอ มันก็ไว้ดำน้ำได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะพามาดู เขาบอกทะเลสาบนี้มีเนสซีนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะพา <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันจมน้ำได้จริงๆว่ะ ไอ้ยะ นี่ มาถึงมาพามาดูซากเครื่องบินเลยครับ อื้อหือ นี่ นี่ อ๋อ ยู เอฟ โอ ก็จมน้ำได้เหมือนกันเว้ย นี่ ยู เอฟ โอ ก็จมน้ำได้เหมือนกัน อ่าฮะ ยิงใต้น้ำได้ด้วย โคตรแนวอ่ะ เฮ้ย เรือ ว่าไง เรียบร้อย นี่ก็เรือ อ่าฮะ เรียบร้อย นั่นก็เรือ ยิงให้หมดครับ เราไปจอมทำลายล้าง อยู่ไหนอีก ยิงให้มันหมดเลย โอ้โห นี่ไงรถ ยิงมัน อ่า โอ้เรานี่จอมทำลายล้างจริงๆครับ โอ้ยมันมาก สำหรับใครอยากโหลดไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เป็นมอด ยู เอฟ โอ นะครับผม เดี๋ยวขึ้นเขาดีกว่า ฟีดฟาส ยิงถล่มเขาครับ ว้าว ยิงมัน โอ้ถ้าไปเล่นออนไลน์นี่ถ้าจะขี้โกงน่าดูอ่ะ โอเคลงจากเขา โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับการแต่ง ยู เอฟ โอ มันแต่งไม่ได้นะครับเราก็เลยเอา ยู เอฟ โอ มาวิ่งเล่นกันนะครับ ใครที่อยากลงก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์เราหาย <laughs> ถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องกดอะไรก็ได้นะ <laughs> แสดงความคิดเห็นด้วยก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าอยากให้แต่งอะไรนะครับ request เข้ามาเลย ก็จะพยายามแต่ง ตามคำขอเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again ยิง ยู เอฟ โอ ได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันไม่เป็นไรว่ะ